ช่วงนี้ยังเดินสายมินิคอนเสิร์ตอยู่ในกรุงเทพนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งบอสโจแล้วก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมินิคอนเสิร์ตนะครับเนาะเมื่อคืนนี้ก็แสดงอยู่ที่ ร้านอีสานตะวันแดงคลองตันนะครับเนาะ ก่อนหน้านั้นนะครับก่อนหน้ากลางวัน วันที่สามสิบ เมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็ได้ไปอัดรายการก่อนบ่ายคลายเครียดนะครับซึ่งเป็นรายการตลกนะครับช่วงกลางวันนะครับ กะ ระหว่างนั้นก็มีมีต้าวหยองนะครับวงระเบียบวาทศิลป์ก็มาอัดรายการคือกันนะครับซึ่ง ช่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งกำลังรออัดรายการอยู่ นะครับบอสโจก็ได้ไลฟ์สดนะครับเมื่อวานนี่ก็มี อ่าการพูดคุยกับอาเป็ดพี่นุ้ยเชิญยิ้มแล้วก็ อ่าชมพู่ก่อนบ่ายคลายเครียด อ่าคิงก่อนบ่ายนะแล้วก็ เรื่องหลักๆก็คือนะครับเนาะ มีการชักชวนอ่าอาเป็ดว่าอ่า อยากให้ไปอิหยังก็ไปขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงใช่ไหมนะครับในช่วง อ่าเปิดฤดูกาลแล้วนะครับเนาะตรงนี้อาเป็ดก็รับปากว่าจะไปแน่นอนนะครับแล้วก็ <coughs> มีการพูดคุยกันเรื่อง เรื่อง YouTube แน่เรื่องหยังแน่หลายๆคนก็ อย่างอาเป็ดนี่ยิ่งบ่ฮู้เรื่อง YouTube เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็น อ่าบุคคลในวงการอ่า ท่านบอกว่าดังก็ดังมากนะครับช่วงที่ผ่านๆมาเนาะดังมากแล้วก็แบบว่าเขาเอิ้นหยังก็ อ่าผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ติด ติดจอขอก่อนบ่ายคลายเครียดคลายเครียดแต่ก่อนนี่ติดแฮงนะครับเข้ากะกลางคืนนี้เลิกงานมานี่ต้อง นะครับตื่นขึ้นมาต้องตื่นแล้วช่วงกลางวันประมาณสิบเอ็ดโมงนี่ต้องตื่นแล้วเพื่อที่จะมาดูรายการก่อนบ่ายคลายเครียดแต่ก่อนเพิ่นจะเล่นประมาณเที่ยงนะครับจะเล่นประมาณเที่ยงก็คือเที่ยงฮอดบ่ายโมงประมาณนี้นะครับก็คือกสมชื่อรายการน่ะก่อนบ่ายคลายเครียด ตอนนั้น รายการดังแฮงนะครับก่อนบ่ายคลายเครียดนะครับ แต่ช่วงหลังๆมานี่ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดคือกันก็สิดังอยู่ดอกครับแต่ว่าก็จะซาๆลงหน่อยแต่ว่า ถือ อ่าถือว่ารายการเป็นรายการอ่า ตลกคลายเครียดที่อยู่กับวงการ อ่าตลกเมืองไทยเฮามาดนอีกรายการหนึ่งนะครับสำหรับอ่ารายการก่อนบ่ายคลายเครียดนี้นะครับเนาะซึ่ง อยากเว้าถึงเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจแล้วก็ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะเอาหลักๆเลยก็คือบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะช่วงนี้นะครับนะอ่าเคลื่อนหยังก็ ช่วงขาขึ้นขาขึ้นมันมากมากๆเลยนะครับเนาะแบบว่ามีรายการทีวี รายการต่างๆหลายๆรายการนะครับได้คิวไปอัดรายการก่อนหน้านี้ก็มีรายการอ่าโต้หนูแหม่มนะครับเป็นรายการสดอ่าก็ได้ไปได้ได้คิวไปออกรายการทั้งบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็ในมือเดียวกันนั่นก็เป็นรายการอ่าไม่หมดหนี้ นะครับเนาะ ตรงนี้ก็ มันไม่ทองคำหรือไม่หมด <laughs> นะครับข้อมูลอาจจะเพี้ยนแน่นิดนึงนะครับเด้อบาดนี้ก็ แต่คิดว่ามีจะมีหลายๆรายการนะครับอยากได้คิวน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็คิวบอสโจไปร่วมรายการแต่ก็อยู่อยู่ที่คิวด้วยนะครับอยู่ที่ว่าสิว่างหรือบ่ว่างจังซี่นะครับ ก็ บ่ว่าสิเป็นรายการข่าวเนาะพี่น้องรายการทีวีนะครับ ต่างๆเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าถ้ารายการไหนได้คิวน้องอุ๋งอิ๋งไปร่วมรายการนะครับเรตติ้งช่องจะกระฉูดมากเลยบ่ว่าสิเป็นเรตติ้งในการ ช่วงที่ on air หรือว่าช่วงที่ไลฟ์สดนะครับ ซึ่ง ถือว่าสุดยอดแฮงในในในตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งบอสโจแล้วก็ สาวน้อยเพชรบ้านแพงในชุดมินิคอนเสิร์ตนะครับช่วงนี้ก็ปิดวงอยู่นะครับ แต่ก็ ได้ยินข่าวเนาะก็ข่าวที่ผมก็เล่าไปแล้วแหละก็คือข่าวเกี่ยวกับอาอาเป็ดแล้วก็ อาจจะมีบางส่วนของอ่าทีมก่อนบ่ายคลายเครียดนะครับจะไปขึ้นเวทีกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ก็ เห็นบอสโจเพิ่นว่าก็ประมาณช่วงต้น เดือน อ่าอยากให้ได้คิวช่วงต้นต้นเดือนพฤศจิกานะครับแต่ตรงนี้ก็รอดูนะพี่น้องว่าสิได้ตอนใดหรืออาจจะอ่าก่อนหน้าหรืออาจจะไม่ได้เลยหรือจังใดก็ต้องติดตามรับชมกันต่อไปเนาะพี่น้องเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ขึ้นอยู่ที่เวลาว่าสิเหมาะเจาะกันบ่ตรงกันบ่หรืออาจจะคิวว่างอ่าตรงกันไหมอะไรประมาณนี้เนาะทุก เรื่องของคิวนี่มันสำคัญเนาะพี่น้องคิวแล้วก็เรื่องเวลาในการเดินทางนี่จะสำคัญมากนะครับทุกอย่างนี่อยู่ที่คิวอยู่ที่เวลา นะครับบ่มีหยังสำคัญกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่าการอ่า เป็นศิลปินดังเป็นดาราศิลปินดังนะครับเนาะ เรื่องคิวนี่สำคัญนะครับนะครับบางทีเราเรารับงานแล้วถ้าไม่ถ้า ไม่ได้คิวหรือว่าบ่ได้ไปตาม ตามที่ ได้สัญญากันไว้หรือได้นี่กันไว้ก็จะเสียงานเนาะก็เสียเสียชื่อนั่นล่ะว่าง่ายๆนะครับเนาะก็บ่อยากให้เป็นแนวนั้นนะครับแต่ว่า เอฟ ซี ผมเชื่อเลยว่า เอฟ ซี ถ้ารุ่นรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยจะรออยากจะให้มีรายการใน รายการก่อนบ่ายคลายเครียดนะครับไปแสดงอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแน่นอนนะครับตรงนี้ก็ถือว่า จะเป็นปรากฏการณ์ใหม่อีกปรากฏการณ์หนึ่งบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ในวงการหมอลำนะครับตรงนี้ก็รอชม ซึ่งเรื่องอันนี้เนาะครับพี่น้อง เอ่อ เอ่อก็มีมื้อวานนี่มีข่าวของเอ่อหมอลำ หมอลำดาวรุ่งเนาะครับแอนนภาพรเนาะเพิ่นก็ได้ ประสบอุบัติเหตุนะครับเพิ่นก็อายุเพิ่งจะสิบแปดปีเนาะพี่พี่น้องเนาะอ่าก็เป็นได้ยินข่าวว่าเพิ่งจะผ่านการออดิชั่นมาหมาดๆเนาะครับเนาะ แล้วก็อ่าเป็น ศิลปินหมอลำดาวรุ่งของวงปฐม บันเทิงศิลป์นะครับเนาะครับเมื่อวานก็ประสบอุบัติเหตุอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะครับก็แถวแถว อ่าอำเภอเฉลิมพระเกียรติยังไปทางอำเภอนางรองนะครับแถวไอ้สามแยกตะโกนะครับตรงนั้นกับบ่าวชนก็ค่อนข้างที่จะ คุ้นชินอยู่เพราะว่าบ้านบ่าวชนก็อยู่อยู่บุรีรัมย์เนาะครับแต่ก่อนอยู่บุรีรัมย์ตอนนี้ย้ายมาอยู่อุบลนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับนักร้องอ่าบ่แม่นนักร้อง แสดงความเสียใจกับหมอลำดาวรุ่งนะครับแอนนภาพรนะครับนะที่ประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียใจนำครอบครัวของน้องแอนนภาพรนะครับเนาะก็ ขอให้น้องไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับเนาะแล้วก็ สิ่งเหล่านี้บ่อยากให้มีผู้บ่อยากให้ผู้ใดบ่อยากให้เกิดขึ้นนะครับแต่ก็เกิดขึ้นแล้วมันเป็นสิ่งที่ ระวังนะระวังแล้วระวังอีกก็ยังเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า ศิลปินหมอลำนี่เป็นศิลปินที่ พักผ่อนน้อยแล้วก็เรื่องการเดินทางนี่ส่วนมากจะ อ่า อ่าอย่าเคินแสดงเสร็จก็เดินทางเลยอะไรประมาณนี้ก็ระมัดระวังในการเดินทางระวังปานใดก็ยังเกิดจนได้เนาะพี่น้องเนาะก็ อยากให้ ไล่ของกรณีของน้องแอนนภาพรนี่เป็นกรณีสุดท้ายนะครับเป็นรายสุดท้ายแต่ก็บ่อยากให้เกิดขึ้นอีกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็มีการสูญเสียนะครับก่อนหน้านี้ก็มี เรื่องของน้องแอมชนทิชาครับเกิดอุบัติเหตุนะครับคุณแม่ขับรถไปชนกับศาลาริมถนนแต่ว่าบ่เป็นหยังเนาะน้องแอมน้องแอมกับแค่อ่า อ่าเคยเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับก็บ่อยากให้เกิดขึ้นกับศิลปินท่านใดบ่อยากให้เกิดกับศิลปินวงใดนะครับเนาะตรงนี้ก็ขอให้ทุกท่าน นะครับเดินทางด้วยความสวัสดิภาพนะครับเดินเดินทางเดินทาง อ่า ให้ปลอดภัยทุกคนทุกการเดินทางนะครับคลิปนี้บ่าวชลลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับมีเสียงรบกวนหลายๆนะครับมันก็เฮ็ดให้สติหลุด <laughs> นะครับขอบคุณหลายๆทุกการรับชมนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ